ขยับมาฟังเสียง
กึกเลยใช่ไหม
กึกกึก
อ๋อ
ฝรั่งเรียกว่า wing scapula
สะบักลอยก็คือมือยื่นไปข้างหน้าเนาะแล้วสะบักมันงุ้มไปข้างหน้าไหล่งุ้มสะบักลอยมีร่องตรงสะบักนะครับ เรามีวิธีการปิดสะบักแบบง่ายๆโดยการทำได้ที่บ้าน อย่างแรกเมื่อสะบักลอยเกิดจากมือยกไหล่สูง ให้เรานั่งบริเวณโซฟา เอามือของเราเนี่ยไปหาร่องโซฟา แล้วกดลง เมื่อกดลงเสร็จเราทำการกระดกปลายนิ้วมือ จากนั้นเราดึงศีรษะของเรายืดกลับออกมาทางนี้ จากนั้น feel สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มือแขนของเราเมื่อกดลงไป มือของเราที่กระดกขึ้นมา มันจะทำการ compress เส้นประสาท radial nerve และเมื่อยืดตัวดันกลับไปทางนี้ จะเป็นการเปิดช่องหัวบ่า ที่มันมีก้อนเส้นเอ็นอักเสบเกาะอยู่ ท่าที่ 1 ง่ายๆ ทำค้างไว้ 30 วินาที 3 รอบ